สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ โอ้โหไปไหนไม่ได้เลยนะครับฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับผม คืนนี้อย่างแรงเลยนะครับได้ข่าวว่ากกอกน้ำเจอเลยนะครับน้ำจะท่วมแล้วนะครับ โอ้โหเห็นในคลิปของอ่า จ่าเอ็มนะครับน้ำนี่ข้างหลังตรงคลองนะครับท่วมเลยนะครับ ก็ออกไม่ได้ก็เดี๋ยวถ่ายคลิปลงไปให้ดูนะครับ เผื่อ เอฟ ซี คนไหนต้องการลูกค้าคนไหนต้องการหวยนะครับ อันนี้ชุดอ่า สี่ใบนะครับผม ชุดสี่ใบ นี่นะครับ ตอนนี้แรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เห็นไหม โอ้โห ตายตายตาย จะได้เป็นเศรษฐีก็งวดนี้แหละพายุเข้านะครับ มีชุดสี่ใบ แล้วก็นี้กบชัยโยนะครับนี่กบชัยโย แล้วก็ขึ้นมานี่ก็ชุดผีน้อยนะครับชุดผีน้อยเหลืออยู่กี่ชุด เหลืออยู่สี่ชุดนะครับนี่ชุดผีน้อยนะครับ แล้วก็นี่ชุดสองใบนะครับ นี่ชุดสองใบนะครับ แล้วก็นี่หวยเด่นหวยดังนะครับนี่ห้าเก้าเก้าห้านะครับ นี่หกเจ็ดนะครับชุดหนึ่งลูกค้า ว่าจะเอาให้ลูกค้าพอดี อ่า ลุงมนหาไม่เจอนะครับ มันอยู่ในกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่หวยดังเลยนะครับนี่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 สามแถวเนี่ยเอ่อสองสี่หก แปดเจ็ดชุดเออเก้าชุดนะครับหวยดังเลยนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับคนไหนสนใจก็ แอดไลน์มาที่เบอร์ลุงมนได้นะครับเดี๋ยวลุงมนจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับ โอเคนะครับโชคดีและสวัสดีครับ